ปัจจุบันนี้สหกรณ์ก็ตั้งมาได้ประมาณ 38 ปีแล้วครับมีสมาชิกประมาณ 6,000 กว่ารายนะครับ ก็นำผลผลิตมาส่งที่สหกรณ์โพนยางคำนะครับ
ไปเหอะไปเที่ยวเมืองไทยสะดวกสบายก็
จุดเด่นของเรานะครับเป็นเนื้อคุณภาพดีนะครับ เป็นเนื้อที่มีไขมันแทรกนะครับ
ปลาก็ถูกปากถูกใจ ขึ้นเครื่อง
ไขมันก็คือจะทำให้เนื้อนุ่ม เวลาได้ทานเนื้อของโพนยางคำนี่จะมีกลิ่นเนื้อจะหอมมากกว่าขุนวัวธรรมดานะครับ
ความเหนียวความหอมของเนื้อจะต่างกันนะครับผมถ้าแฟนตัวจริงเขาจะรู้ครับ
นุ่มครับ มีไขมันแทรกด้วยครับ
ผลิตภัณฑ์ของเรานำเข้าแมคโครแล้วเป็นบางส่วนนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีทั้งต่างประเทศ อย่างเช่นจีนมาศึกษาแล้วจะเอาเนื้อของเราไปขายที่ประเทศจีน
สำหรับท่านที่ชอบทานเนื้อไม่ว่าจะเป็นพวกสเต็กอะไรก็ดีนะครับ อยากจะให้มาชิมของเนื้อโพนยางคำลองดูนะครับว่าจะขนาดไหนแต่จริง ๆ แล้วก็ตอนนี้ชื่อก็อันดับต้นๆของประเทศแล้วนะครับ
ไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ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 